หอยขมเรียกว่าซื้อมาโลนึงทุกคนค่ะ อันนี้เราขังไว้คืนหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าเวลาล้างอันเราก็ต้องล้างให้แบบว่าละลายน้ำสักนิด ล้างจนกว่าน้ำล้างจะใสนะคะ ถึงสังเกตตัวที่ลอยคือหอยตายทิ้งได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้ากินก็มันเหม็นนะคะ ถึงนี้เราก็ล้างทำความสะอาด ถ้าว่าหอยแบบว่าสกปรกมากๆ เราใช้สากกันยีๆ คนๆ นะ แต่เนี่ยไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่ ฉันก็ล้างกับมือแบบเนี้ย ล้างเสร็จเอามาสับท้ายแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ล้างซ้ำเล่าทุกคน เฮ้ แล้วว่างอีล้างหอยนี่อยู่เป็นครึ่งชั่วโมง ถือว่าว่างอีเสร็จ นานมากแล้วที่ไม่ได้กินแกงหอยขมเธอ ฉันอยากกินนัดเลย อยากกินแบบเข้มข้นด้วย ฉันก็เลยจะใส่หัวกะทิ ใส่เครื่องใส่เคยลงไปผัดให้ก่อนนะคะ ผัดให้เครื่องหอมๆ เลย เอาพอว่าได้กลิ่นของเครื่องแกงนะคะ เราก็ใส่หางกะทิตามลงไป แกงวันนี้ใส่น้ำแกงไม่ต้องเยอะค่ะทุกคน แลพอให้จมหอยก็พอนะคะ นี่เราก็ใส่หางกะทิลงไป ทีนี้พอเดือดเราก็ใส่หอยลงไปเลยค่ะ เราจะแกงไม่นานเท่าไหร่นะคะทุกคน ส่วนการปรุงรสก็จะปรุงรสแค่เกลือกับแป้งหวานนะคะ นี่เราก็รอให้เดือดสักเดียวใจ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ มันมีสูตรกันค่ะทุกคน วันนี้ฉันไม่ได้ซื้อใบโหระพามา ฉันก็เลยจะใส่เป็นใบรีปีแทนนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกสักสองสามใบค่ะทุกคน และนี่ก็คือหน้าตาแกงหอยขมบ้านฉันนะเธอ บ้านเธอถ้าไม่มีใบโหระพาเธอจะใส่ใบอะไรแทนคะ คอมเมนต์มาบอกกันมั่งนะทุกคน ถึงนึกได้ทุกคนว่าในตู้เย็นมีใบส้มม่าวอยู่เธอ ไม่รู้ส้มม่าวไหม ฉันจำไม่ได้ ถามแม่ค้ามา แล้วก็มีปลาโรดๆ นะคะ เราก็จะทำแกงส้มค่ะ เพราะถ้าไว้ตั้งไว้เดี๋ยวใบส้มม่าวเราเน่า เราไม่พักได้แกงพ้นนะคะ นี่ทำแกงส้มปลาก็ตัวไม่ใหญ่ ปลาจานเนี่ยเธอ ฉันซื้อมาแค่ 40 บาทเองนะ อยากอีลองกินแลนว่าแกงส้มใบส้มม่าวกินพรือ พอเห็นเขาว่าหรอยอะเธอ เอามาต้มส้มก็หรอย แกงส้มก็หรอย แต่ว่าเมนูต้มส้มไม่ใช่เมนูถนัดของฉันนะ ฉันก็เลยแกงส้มค่ะ นี่ก็คือหน้าตาแกงส้มของเรานะคะทุกคน น่ากินไหมคะ ใครเคยกินใบส้มม่าวบ้าง รสชาติพันพรือ หรือว่าฉันเรียกผิด มันคือใบอะไรทุกคนคะ มาค่ะ เมนูที่สามเธอ ลูกตาลนะคะ ลูกตาลเขาปอกมาแล้วๆ ฉันก็เอามาฝานนะคะ ทำลูกตาลลอยแก้วแล้วค่ะ ถามว่าทำไมไม่ใส่ใบเตยเธอ ฉันไม่ได้ปีนลงไปในห้วยนะคะ บ้านฉันมีใบเตยแต่ฉันไม่ใส่ค่ะทุกคน ขี้คร้าน ถึงนี้เราก็เคี่ยวน้ำตาลกับน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ใส่ลูกตาลลงไปเลยค่ะ ลูกตาลวันนี้ค่อนข้างแข็งนะเธอ ใช้เวลาในการต้มสักนิด และนี่ก็คือลอดช่องนะคะ ถุงละ 20 บาท มีน้ำทิมาให้พร้อม แต่ว่าฉันไม่กิน ฉันมาทำน้ำทิกินเอง เพราะฉันชอบความเข้มข้นนะคะ เธอจ๋า ฉันทำกับข้าวเสร็จหมดแล้วนะคะ แต่เมนูแรกที่ฉันจะกินก็คือ หนมหวานค่ะ เที่ยงๆ พันนี้ต้องได้หนมหวานถ้วยเติบๆ เสร็จแล้วค่ะ ขนมหวานนะคะ ลอดช่องเราไม่ได้ทำนะ เราซื้อมา แต่ว่าลูกตาลลอยแก้ววันฉันทำเอง เธอ
เจริญเติบโตนั้นไม่ใช่หมายถึงว่าโตตลอดมา แต่จะเห็นว่ายังทำมาหากิน
ฉันชอบมากเลยเธอลอดช่องนั้น
ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จจริง ส่วนใหญ่ก็ยังคงวิตกหวาดกลัวและดำเนินคันไม่มีคุณค่า ผลงานของเขาให้ผล